และภาพก็ได้ตัดมาที่นิกายไซจิเราก็จะได้เห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งเด็กหนุ่มคนนี้เขาก็มีนามว่าชิชิงหมิงเขาคือผู้นำนิกายไซจิพ่อแม่เขาเสียชีวิตไปตั้งแต่เขายังเล็กเขาถูกเลี้ยงดูมาโดยเฉิงเชินบริสุทธิ์เหมือนกระดาษขาวเฉิงเชินเขาก็ได้กล่าวออกมาว่าเจ้าไม่สามารถเข้าเรียนโรงเรียนธรรมดาได้มันมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นข้าคิดว่าเราจะตกเป็นเป้าหมายเจ้าจะไม่สามารถทำสิ่งที่เจ้าต้องการได้และภาพก็ได้ตัดไปที่บ้านพักของตระกูลเฉียวก็จะได้เห็นโจจิโม่ที่เขานะกำลังฝึกฝนทักษะอยู่จู่ๆเขาก็หยุดฝึกฝนทักษะพร้อมกับนึกถึงเรื่องราวในอดีตภาพก็ได้ย้อนกลับไปที่ลานฝึกของนิกายดาบซ่านซางเราก็จะได้เห็นเด็กหนุ่มสองคนที่กำลังต่อสู้กันเด็กหนุ่มคนนึงเขาก็คือมู่หยานส่วนอีกคนนึงก็คือโจจิโม่ต่างฝ่ายต่างใช้ทักษะของตนเองต่อสู้กันและกันก็ไม่มีใครยอมใครเลยและภาพก็ได้ตัดมาที่ปัจจุบันพระเอกก็ได้ดูการฝึกฝนทักษะมาตั้งนานแล้วจึงได้เอ่ยปากถามออกไปในทันทีว่านั่นคือทักษะจากนิกายดาบซ่านซางใช่ไหมแล้วล่ะดาบซ่านซางมีสามกระบวนท่าและโจจิโม่เขาก็ได้อธิบายสามกระบวนท่าให้กับพระเอกรับรู้ว่ามันมีอะไรบ้างพระเอกเขาก็ได้เข้าใจและพระเอกก็ได้ชวนโจจิโม่ให้ไปเข้าร่วมพิธีใหญ่ด้วยกันจิโม่เขาก็ได้ตอบตกลงไปในทันทีและพระเอกก็ได้ขอตัวกลับไปดูอาการของแม่นางปิเหยาก่อนภาพก็ได้ตัดไปที่ห้องผู้อาวุโสนิกายเจิ้นหวูซึ่งมันก็ได้มีทหารแจ้งกับผู้อาวุโสไปว่าลูกศิษย์ของท่านเหอเทียนอินต้องการจะเข้าพบเหอเทียนอินเขาก็ได้เข้ามาพบผู้อาวุโสอาจารย์ข้าไม่มีความสามารถมากพอข้าไปถึงในถ้ำมันก็สายเกินไปเสียแล้วพวกเขาทุกคนพากันหนีไปหมดแล้วต้องพูดแล้วล่ะข้าได้ยินเรื่องทุกอย่างมาจากหยุนยี่แล้วเจ้าไร้ความสามารถมาโดยตลอดและมันจะได้ทำให้เรารู้ว่าผู้อาวุโสผู้นี้เขามีนามว่าจูซาเป็นผู้อาวุโสของนิกายเจินหวูเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุฝ่ายตรงข้ามของพวกเราก็คือสำนักดาราศาสตร์และสมาคมให้หลงได้ยินมาว่าลูกชายของตระกูลเฉียวไหเหลียงได้รับเชิญเข้าร่วมพิธียิ่งใหญ่ด้วยอย่างนั้นนะหรือและทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันต่อไป
เจ้า และ เรา และ ซึ่งเด็ก มัน เขา ใช่ ซึ่ง โจ และ และ เมื่อ เจ้าไม่ เขา ข้าได้ และ
ภาพก็ได้ตัดมาที่ห้องแม่นางปีเหยานางปีเหยาก็ได้ฟื้นขึ้นมาแล้วนางก็ได้กล่าวออกมาว่าจริงๆแล้วข้าคือปรมาจารย์ของห้องโถงไม้เทียนเหมินก็ได้ทำให้พระเอกอึ้งมากๆข้าสามารถเลือกได้ว่าข้าต้องการจะรับใช้ตระกูลเฉียวต่อไปหรือไม่ปีเดียวที่เจ้าได้รับเลือกเมล็ดพันธุ์วิญญาณข้าเลยเลือกอยู่กับตระกูลเฉียวข้าคิดว่าเทียนเหมินกำลังจะต้มแผนบางอย่างเจ้าเป็นเป้าหมายในแผนของพวกเขาข้าไม่รู้ว่ายังมีอีกกี่คนในองค์กรนี้แต่คนที่ข้าติดต่อด้วยนางแข็งแกร่งกว่าหัวหน้าหัวมังกรที่ข้าเห็นเมื่อวานเสียอีกเหมือนมีธาตุโลหะไม้น้ำห้าปรมาจารย์ในห้องโถงพวกเขามีหน้าที่รับผิดชอบด้านโลหะวิทยาร้านขายยาอากาศไฟและสติปัญญาหัวหน้าห้องโถงทั้งห้ามีผู้อาวุโสอยู่สามคนข้ารู้จักเพียงหนึ่งเดียวนางชื่ออยู่หลิน
ซึ่งมัน ใน และ เทียน เหนือ นาง
ดูแลร้านขายยาและดับเพลิงที่ข้าไปที่ภูเขาเจียงซานนั้นมันก็เพราะเป็นคำสั่งของนางเขาต้องการจะเมื่อนางยังพูดไม่จบนางก็รู้สึกปวดหัวขั้นรุนแรงพระเอกจึงได้บอกให้นางน่ะไม่ต้องพูดอะไรต่อไปแล้วภาพก็ได้ตัดไปที่บ่อน้ำบนภูเขานานหลิงเราก็จะได้เห็นหวูต้าที่กำลังนั่งตกปลาเฉิงเฉินเขาก็ได้เข้ามาทักทายทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับจัดการลัทธิต่่างๆ
พวกเขา และ และ
ภาพก็ได้ตัดมาที่ห้องแม่นางปี่เหยา บิงลี่นางก็ได้เล่าว่าของนางได้ไปพบกับชิงซานและถามข่าวการเสียชีวิตของมู่หยันมาแล้ว
ตัว
ซึ่งชิงซานเขาก็บอกว่าหัวหน้าของเขาไม่พบร่างกายของหัวหน้ามังกรตอนนี้องค์กรก็วุ่นวายมากๆ
และ
พระเอกนั้นก็ได้เข้าใจว่าสมาคมให้หลงปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับการตายของมู่หยันได้ชัดว่ามันคือข่าวปลอม
เห็น
นางบิงลี่ก็ไม่เข้าใจเลยว่าสมาคมให้หลงจะทำให้ตัวเองตกอยู่ในอันตรายทำไม
พระเอก
ก็ได้เข้าใจว่าพวกเขาคงอยากจะเล่นเกมยาวๆละสิ ถ้าทุกคนคิดว่ามู่หยันตายไปแล้วสมาคมให้หลงต้องมีความขัดแย้งภายในอย่างแน่นอน
และแล้ว
แล้วเวลาก็ได้ผ่านไป สิบ วันต่อมา วันนี้ก็เป็นวันเปิดพิธีอันยิ่งใหญ่ เราก็จะได้เห็นผู้อาวุโสจูซาที่มายืนรอต้อนรับซิงยี่แห่งสำนักดาราศาสตร์ในเวลาไม่นานนักซิงยี่เขาก็ได้เดินทางมาถึงหยุนอี้เขาก็ได้กล่าวออกมาว่าข้าได้ยินมาว่านิกายเจินหวูมีพิธียิ่งใหญ่นี้ที่พวกเรามาที่นี่ก็หวังว่าจะได้ใช้โอกาสประกาศว่าล่าสุดค้นพบซากปรักหักพังของซางซิงเซียนเหมือนทีละนิดแล้ว
และ วัน ผู้อาวุโส
โสจูซานนั้นก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก และภาพก็ได้ตัดไปที่ลานฝึกของนิกายเจิ้นหวูก็จะได้เห็นเหล่าสาวกที่กำลังต่อสู้กันอยู่อย่างดุเดือด
เราก็
พระเอกกับบิงลี่ก็ได้อยู่ในลานฝึกนี้ด้วยสองคนก็ได้นั่งเล่นเป่ายิงฉุบกันในครั้งแรกพระเอกก็เป็นคนชนะและในขณะนั้นดาวหลินกับไหซวนก็ได้เดินเข้ามาทักทายพระเอกพระเอกนั้นก็ได้ชวนให้ดาวหลินมาเล่นเป่ายิงฉุบด้วยกันไม่เป็นไรข้าไม่เล่นหรอกขอบคุณเจ้ามากข้าแค่จะมาบอกกับเจ้าว่าพิธีจะเริ่มต้นขึ้นแล้วต้องการไปนั่งกับพวกเราหรือไม่แต่พระเอกก็ได้ตอบปฏิเสธไปข้านั่งอยู่ตรงนี้สบายดีแล้วไม่มีปัญหาอะไร
ทั้ง พระ เจ้า และแล้ว
แล้วพิธีก็ได้เริ่มต้นขึ้นมันก็ได้มีคนไปต่อสู้กันในลานประลองอย่างดุเดือดทางด้านผู้อาวุโสกับซิงยี่ก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับความชั่วร้ายในตัวของพระเอก พระเอกกับบิงลี่ก็ได้ดูการประลองอย่างตั้งใจ บิงลี่นางก็ได้ทึ่งกับทักษะการเคลื่อนไหวของคนในสนามประลองมากพระเอกจึงได้อธิบายว่านิกายเจิ้นหวูให้ความสนใจกับสิ่งที่เรียกว่าออร์โธดอกความต้องการของพวกเขาสำหรับการเคลื่อนไหวในร่างกายไม่สูงนัก
พระ
พวกเขาเน้นเทคนิคและการใช้งานจริงขณะที่พระเอกกำลังอธิบายอยู่นั้นหยุนอี้ก็ได้เข้ามาทักทายพระเอกข้าคือหยุนอี้มาจากสำนักดาราศาสตร์ของข้าซิงยี่ต้องการจะพูดคุยกับท่านเฉียวเซินพระเอกจึงได้บอกให้บิงลี่รออยู่ที่นี่และพระเอกก็ได้เดินตามหยุนอี้ไปเพื่อที่จะไปหาซิงยี่มาถึงแล้วนั้นซิงยี่เขาก็ได้กล่าวออกมาว่าข้าได้ยินเรื่องของเจ้ามามากมาย
และใน เจ้านาย พระ เมื่อมา
เจ้ากระฉับกระเฉงมากของเจ้าตอนนี้ยังสบายดีใช่ไหมข้าได้ยินมาว่านางป่วยหนักระวังตัวด้วยนะเฉียวเซินบางทีมันมีคนอาจจะต้องการแก้แค้นเจ้า
แม่ บาง
มันแก้แค้นเจ้าไม่ได้มันก็จะไปลงกับครอบครัวของเจ้าภาพก็ได้ตัดมาที่บ้านตระกูลเฉียวเราก็จะได้เห็นเฉียวไหเหลียงที่กำลังมาปลุกซูเหมยแต่ซูเหมยนางกลับนิ่งเฉยไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยก็ได้ทำให้ไหเหลียงเขารู้สึกกระวนกระวายมากๆ
และ ซึ่งมัน
และภาพก็ได้ตัดกลับมาที่ลานฝึกของตระกูลเจิ้นหวู
พระเอก
ก็ได้กลับมาหาบิงลี่พร้อมกับกล่าวบอกนางออกไปว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นที่ตระกูลของข้าเมื่อสักครู่ซิงยี่บอกกับข้าว่าจะมีคนแก้แค้นพวกเราพวกเราไปกันเถิดและภาพก็ได้ตัดกลับมาที่บ้านพักตระกูลเฉียวก็ได้มาดูอาการของซูเหมยอาการที่นางเป็นนี้มันไม่มีบันทึกในตำราตัวของข้าไม่สามารถรักษานางได้มันก็ได้มีพ่อบ้านในตระกูลมาบอกกับไฮเลียงว่ามีผู้ชายจากนิกายเจิ้นหวูและวัดเพชรมาขอพบพวกเขาบอกว่ามีบางอย่างอยากจะคุยกับท่านภาพก็ได้ตัดมาที่ห้องโถงตระกูลเฉียวเฉียวต้าหลู่เขาก็ได้อยู่ในห้องนี้ด้วยในขณะที่ทั้งสามคนกำลังพูดคุยกันอยู่นั้นไฮเลียงเขาก็ได้เดินทางมาถึงดาวหลินเขาจึงได้แนะนำตัวให้กับไฮเลียงรับรู้ไฮเลียงเขาก็อยากจะรู้ว่าที่ทั้งสองคนมาที่นี่มีเรื่องอะไรกันแน่ดาวหลินเขาจึงได้บอกออกมาว่าคิดว่าท่านควรจะเตะเฉียวเฉินให้ออกจากตระกูลไปซึ่งมันก็ได้ทำให้ไหเหลียงเขารู้สึกตกใจมากๆและทั้งสี่คนก็ได้พูดคุยกันต่อไปและภาพก็ได้ตัดมาที่นิกายเจิ้นหวูผู้อาวุโสจูซาก็ได้มาส่งซิงยี่ให้เดินทางกลับนิกายระหว่างที่เดินทางกลับนิกายซิงยี่เขาก็ได้กล่าวออกมาว่าเราจำเป็นต้องปฏิบัติต่อตระกูลเฉียวหรือไม่โจเขาก็ได้เล่าว่าเมื่อก่อนซางซิงเซียนเหมือนอยู่ในโลกความสับสนวุ่นวายประชาชนได้รับความเดือดร้อนมีบุคคลอยู่คนหนึ่งเขาต้องการสร้างความแตกต่างจนเขาได้ช่วยชีวิตทำให้โลกรอดนั้นเขาจึงฝึกฝนอย่างขยันขันแข็งและต้องการจะมีพลังเพื่อเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจนเขานั้นได้กลายเป็นพระเจ้า
อาจ หมอ และ และ ไฮ ถ้า และ ใน ฟู ดัง และ
ภาพก็ได้ตัดมาที่บ้านพักตระกูลเฉียวไหเหลียงเขาก็ได้กล่าวคุยกับพระเอกไปว่าข้าไม่ต้องการจะตัดสินอะไรกับเจ้านั้นข้าต้องบอกเจ้าทุกอย่างอย่างที่เป็นอยู่ข้าไร้ความสามารถมากเกินไปข้าไม่สามารถปกป้องเจ้าและแม่ของเจ้าได้พ่อท่านทำดีมากแล้วข้าจะพยายามช่วยชีวิตท่านแม่แต่ก่อนอื่นท่านพ่อไล่ข้าออกจากตระกูลเสียเถิดพ่ออย่าเศร้าไปเลยแม้ว่าท่านไล่ข้าออกจากตระกูลแล้วข้าก็ยังเป็นลูกท่านเหมือนเดิมพระเอกก็ได้เดินออกจากบ้านพักไปและในเวลาต่อมาพระเอกบิงลี่ปีเหยาก็ได้มารวมตัวกันบิงลี่ก็ได้ใช้ดาบคุสกาเลตย่างไก่และนางก็ได้แบ่งไก่ที่ตัวเองย่างให้กับทุกคนกินนางปีเหยาก็ได้กล่าวออกมาว่าข้าตรวจสอบอาการของท่านแม่เจ้าแล้วคิดว่านางน่าจะถูกวางยาพิษข้าเคยเห็นอาการเหล่านี้ตอนที่ข้ายังอยู่ที่เทียนเหมินในบันทึกมันไม่มีบอกวิธีการรักษาและพระเอกก็ได้นึกย้อนกลับไปตอนที่ตัวเองกำลังเดินออกมาจากตระกูลเฉียวเหมียวน้อยก็ได้มาบอกลาพี่ชายของตนเองเฉียวหยันก็ได้กล่าวออกมาว่าเจ้าออกจากบ้านไปคนเดียวในครั้งนี้ต้องระวังตัวทุกอย่างนะข้าเพิ่งได้รับข่าวมาว่าซากปรักหักพังเพิ่งถูกค้นพบที่หนานโจวเหมือนว่าที่นั่นอาจจะมีตำรับยาที่สูญหายไปบางทีมันอาจจะมีวิธีการรักษาท่านแม่อยู่ก็ได้พระเอกรับรู้แบบนั้นพระเอกก็คิดว่าตัวเองจะต้องเดินทางไปที่ซากปรักหักพังนั้นอย่างแน่นอนเปียวก็มองว่าคำพูดเหล่านี้มันคือการเตือนพระเอกก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันถ้าสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามแผนพวกเขาเหล่านั้นก็จะโจมตีทุกคนลี่นางก็ได้กล่าวขึ้นมาในทันทีว่าเฉียวเซินยังไงพวกเราก็ต้องชนะอย่างแน่นอนหน้าของนางนั้นก็มุ่งมั่นมากๆแต่มันก็ยังมีคราบไก่ย่างติดอยู่บริเวณปากของนางเมื่อพระเอกเห็นแบบนั้นเขาก็ได้หลุดขำออกมาในทันทีภาพก็ได้ตัดมาที่บ้านพักตระกูลเฉียวเราก็จะได้เห็นพ่อหมอคนหนึ่งที่เดินทางมาที่นี่เพื่อที่จะรักษาอาการของซูเหมยเหมือนกับว่าหมอคนนี้จะคืออยู่เหรินที่นางน่ะได้ปลอมตัวมาเป็นหมอขณะที่หมอคนนี้อยู่ในห้องโถงของตระกูลเฉียวเฉียวต้าหลู่เขาก็ได้มองดูหมอคนนี้อย่างตั้งใจเขานั้นก็ได้พบข้อผิดสังเกตอยู่หลายอย่างเลยเมื่อไหเหลียงเขารับรู้ว่ามีหมอมาเขาก็ได้รีบเดินทางมายังห้องโถงในทันทีเขามาถึงแล้วนั้นเขาก็ได้คุกเข่าต่อหน้าหมอเพื่อขอร้องให้หมอช่วยรักษาภรรยาของเขาที่เขาหมดปัญญาแล้ว
ดัง ท่าน ท่าน แล้ว นาง และ ข้า แต่ ซึ่ง เจ้า ดู เมื่อ นาง เพราะ บิ ใบ และ แต่ ใน ซึ่ง เมื่อ เมื่อ